สวัสดีค่ะ เอฟซีแฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องคะ พบพ้อเช้าวันจันทร์ที่ 24 มากับบรรยากาศฝนหย้อยจ้า พี่น้องเอ้ย ฝนหย้อยๆ แล่นสาก ประมาณให้ดินซุ่มนี่ล่ะจ้ะ กะบ่ถึงว่าตกเด้อค่ะ แต่อากาศอึมครึมค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลง หนาวบาดนี้ เอาดูแลสุขภาพร่างกายเด้อค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวฮ้อน เดี๋ยวหนาว มื้อนี้เป็นลมจ้ะ เป็นหนาวๆ จ้ะ กะดูแลสุขภาพร่างกาย สุขภาพร่างกายสำคัญที่สุดจ้ะ เอาบรรยากาศดอกไม้งามๆ มาฝากมาต้อน งามหลายพี่น้องจ้า สะออนคักค่ะ นั่งแนมตาดอกไม้ แต่กะงานหนักคือกันจ้ะ ดอกหล่นแล้วก็กวาดอยู่เบิดมื้อคือกันจ้ะ มีแต่งานจ้ะ เอาคลิปนี้เป็นตัวเลขหวยซองค่ะ หวยซองเลขลับๆ มาฝากมาต้อนเอฟซีแฟนช่องเด้อค่ะ งวดนี้เพิ่นให้มาแต่เลขล่างจ้า ฟันขาดเลขล่างสี่คู่แค่นั้น ผู้ใดมักกะจัด ผู้ใดขัดกะเลื่อนผ่าน งวดหว่างหั้นเพิ่นจับคู่พลาดจ้า แต่ว่าเลขวิ่งล่างเพิ่นเข้าเด้อค่ะ เข้าไปที่ 0 ค่ะ กะฟังให้จบฟังให้เข้าใจ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นนำจ้า ถืกผิดกันคักคัก จ่อมื้อจ่อเว็นแล้วเด้อค่ะ จ่อมื้อจ่อเว็น มื้อเฮงมื้อปังแล้วจ้า เดือนนี้มี 28 มื้อ ใกล้เข้ามาแล้วจ้า อีกบ่กี่มื้อ ผู้ใดฝันเด็ดฝันดีฝันดัง หรือผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน สามารถเนาะค่ะ แอดไอดีไลน์ QR code อยู่ในคลิปนี้จ้า อยู่ต้นคลิป สาวบ้านนาบ่มีไลน์กลุ่มเด้อพี่น้อง แนวทางรัฐบาลไทยมีแต่ทางช่องทางยูทูบเท่านั้น ส่วนคันผู้ใดอยากเข้าไลน์กลุ่มเนาะค่ะ ของเพื่อนบ้าน ก็แอดไลน์มาค่ะ เพราะว่าของเพื่อนบ้านนี่สิมีแต่ของ อ.เอก เซียนบุรีรัมย์ แล้วก็ อ.หนุ่มเมืองยศแค่นั้นค่ะ ก็ทักทายมาได้จ้ะ ฟังให้จบฟังให้เข้าใจค่ะ ให้สิได้เข้าใจเนาะค่ะ ว่าสาวบ้านนาเว้าหยังให้ฟังค่ะ เอาบ่เว้าหลายใหญ่ไป เดี๋ยวจะให้เบิ่งหวยซองเลขลับ สถิติงวดเก่าก่อนว่าของเพิ่นเดินไปจังใดมาจังใดแล้วกะ ให้เบิ่งไลน์ที่เพิ่นส่งมาให้สาวบ้านนานั่งเว้าแว่ๆ แว่ๆ สู่พี่น้องแฟนช่องเอฟซีฟัง ไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆ กันจ้า ค่ะ อันนี้เป็นสถิติงวดเก่าเด้อค่ะ ของหวยซองเลขลับๆ จ้ะ เข้าไปที่ 0 ค่ะ ออก 05 เข้าไปแต่เลขแล่นจ้ะ หวยซองเลขลับนี่เลขแล่นเพิ่นเดินดีเด้อค่ะ เอฟซีจ๋า กะพิจารณาเบิ่ง แต่งวดนี้คลิปนี้เพิ่นปล่อยมาแต่เลขล่างจ้า เลขล่างอย่างเดียวเด้อค่ะ เอฟซีค่ะ กะซื้อง่ายแน่ มีสี่คู่แค่นั้นจ้ะ นี่เพิ่นส่งมาให้สาวบ้านนาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่องเอฟซีฟัง เพิ่นบ่ว่างเนาะจ้ะ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ บ่ว่าง เดี๋ยวสาวบ้านนาสิเว้าให้เอฟซีฟังเองเนาะจ้ะ นี่ตามนี้เลยจ้ะ หวยซองมาแล้วเพิ่นว่า หวยซองมาแล้วได้ตารางเด้อครับ แต่ว่าสามตัวนี่เป็นสูตรหวยคำนวณ เพิ่นฝากสูตรหวยคำนวณเพิ่นมาเลขสามตัว แต่ว่าเลขหวยซองจะมีแค่ล่างแค่นั้นจ้ะ เพิ่นบ่สะดวกให้สัมภาษณ์ เพิ่นเลยให้สาวบ้านนานั่งเว้าเอาเลยครับจ้ะ บ่เป็นหยังค่ะ เดี๋ยวเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะ หวยซองเลขลับในงวดวันที่ 1 มีนา 68 จ้า เลขล่างอย่างเดียววิ่งไปที่ 3 กับ 8 เด้อค่ะ เอฟซีจ๋า จับให้คือ 73 83 63 แล้วก็ 48 จ้า สำหรับเลขสูตรเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นฝากมาสามตัวคือ ชุดบนเด้อค่ะ 217 043 เลขสูตรเพิ่นมีแค่นี้ แต่ว่าถ้าเป็นเลขซองเนาะค่ะ มันจะมีแค่สี่คู่เป็นเลขล่างจ้ะ เอาฟังให้จบ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วก็เปรียบเทียบสถิติงวดเก่า ว่าได้แคปหน้าจอเนาะจ้ะ มาแล้วจ้า หวยซองเลขลับๆ ในงวดวันที่ 1 มีนา 68 ชุดสามตัวบนนี่เป็นสูตรหวยทางของเลขลับสนามบินเพิ่นฝากต้อนจ้ะ บ่แม่นหวยซองเด้อค่ะ ชุดบนเท่านั้น 217 และ 043 แต่ว่าเลขหวยซองเลขลับๆ เพิ่นมีแค่ล่าง เพิ่นปล่อยแค่เลขล่างจ้ะ ฟังดีๆ เด้อ เพิ่นปล่อยแค่เลขล่าง วิ่งไปที่ 3 กับ 8 จ้ะ จับคู่ให้มี 73 63 83 แล้วก็ 43 เบิ่งแล้วเพิ่นสิเน้นเลข 3 เด้อค่ะ เอฟซี 73 63 83 แล้วก็ 48 เนาะค่ะ ก็ฟังให้จบฟังให้เข้าใจ อู้ ซื้อง่ายเด้อจ้ะ ก็นำไปเปรียบเทียบหลายๆ อาจารย์เบิ่งค่ะ เพราะว่าหวยซองงวดนี้ คืองวดวันที่ 1 มีนา เพิ่นปล่อยมาเฉพาะเลขล่างจ้ะ เดี๋ยวสิเปรียบเทียบให้เบิ่ง แต่ว่าเลขล่างเพิ่นเข้าดีเด้อจ้ะ เอฟซีจ๋า เลขล่างเพิ่นเดินดีค่ะ วิ่งนี่เดินดีคือกัน แต่ว่าเพิ่นจับคู่พลาดจ้ะ บางเทื่อก็เข้าแน่ บางเทื่อก็หลุดแน่ ก็เป็นสูตรหวยคำนวณ เลขหวยซอง เป็นสูตรหวยคำนวณของเพิ่น ก็ขอบบุญขอบคุณที่เพิ่นนำมาฝากมาต้อน ก็เบิ่งเปรียบเทียบกันจ้ะ ย้ำเด้อค่ะ สาวบ้านนานำมาเป็นแค่แนวทาง ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ทุกคลิปทุกวิดีโอก็ยังเว้าคือเก่าค่ะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดค่ะ มักกะค่อยจัด ขัดกะผ่านเด้อค่ะ กะคอมเมนต์ใดบ่สุภาพบ่ดีกะบ่ต้องคอมเมนต์ก็ได้เด้อค่ะ เอฟซีจ๋า สาวบ้านนากะกราบขอบพระคุณที่เข้ามาเบิ่ง แต่ว่ากะถ้าแม่นว่าบ่มักกะผ่านจ้ะ เพราะว่าทุกอาจารย์ทุกเซียนเพิ่นก็เข้ามาเบิ่งคลิปเพิ่นอยู่จ้ะ เพิ่นเห็นคอมเมนต์ใดบ่ดีเพิ่นก็บั่นทอนจิตใจเพิ่นอยู่ เพิ่นก็เสียใจจั่งซี้แหมจ้ะ กะนั่นล่ะค่ะ กะถ้าบ่มักกะเลื่อนผ่านเนาะค่ะ จ้ะ เอา เดี๋ยวให้แคปหน้าจอจ้า แคปหน้าจอเด้อ หวยซองเลขลับๆ ค่ะ เอาไปเปรียบเทียบเบิ่งค่ะ มักกะจัดค่ะ แต่เลขแล่นเพิ่น 3 กับ 8 จั่งใดก็มาล่างเพิ่นว่า หรือผู้ใดมีแนวทางก็อยู่ต้นคลิปได้เด้อค่ะ เป็นไอดีไลน์ QR code ส่วนตัวของสาวบ้านนาทักทายมาได้ค่ะ ผู้ใดอยากแบ่งปันแนวทางเนาะ เอาคลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ไปค่ะ สาวบ้านนาก็ขอให้ FC แฟนช่องสู่ผู้สู่คน เฮงปังดังรวยสู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง